สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและกดรับชมนะครับ ช่วงนี้ห้ามพลาดนะครับ มีรถสวยๆมาลงเยอะมากนะครับ วันนี้ชวนชมนะครับ พี่น้องสายกระบะนะครับ ปิกอัพ เป็น ISUZU D-MAX นะครับ ตัวนี้เครื่อง สองจุดห้า นะครับ ดีเซล ปี สองพันเก้า นะครับ เรียกว่าสวยเดิมบางจากบ้านเลยนะครับ อันนี้ซื้อมาจากบ้านเลยนะครับ ใครหาเอาไปใช้งานนะครับ เปิดอยู่ที่ราคา หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เจรจาต่อรองแถวรังสิตนะครับ สภาพเดิมบางเลยนะครับ สนใจอย่างไรไปทดสอบทดลองขับดูได้เลยนะครับ มีริ้วรอยบ้างตามกาลเวลาของการใช้งานนะครับ แต่สภาพภายในถือว่าสวยมาก เครื่องยนต์นิ่งแน่นสุดๆเลยครับคันนี้ ถ้าใครชอบหาไปใช้งานนะครับ ห้ามพลาดสายกระบะนะครับ เดิมแล้วก็สวยจริงๆนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ คนนี้คนซื้อมานี่ถือว่าคัดรถมาเก่งครับ แล้วก็ถ้าใครชอบจริงๆนะครับ ก็โทรไปหาเจรจาต่อรอง ให้เขาขับไปส่งที่บ้านได้เลยนะครับ คนนี้ผม confirm ให้ โอเคนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ ถ้าอยากได้รถที่สวยราคาไม่แพงเน้นคุณภาพนะครับ ช่องนี้พอจะหาให้ดูได้บ้างอยู่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะครับ อ่า นี่นะครับ สภาพภายในนะครับ สวยงาม เดิมๆเลยนะครับ จากโรงงาน ถ้าใครหาเอาไปใช้งานนะครับ ต้องไปทดลองขับ แต่ถ้ามันช่วงนี้เศรษฐกิจแบบนี้นะครับ การเดินทางก็ยากลำบากอีกต่างหาก ก็หารถในราคาที่ย่อมเยาไว้ใช้งานกันนะครับ ถ้าคันนี้สวยมากครับ คัสซีเดิมบางหมดเลย นี่นะครับ ไม่เคยแกะเลยนะฮะ ลองดูก่อนว่าจะชอบและเข้าตาหรือเปล่านะครับ รอนในก็ยังงามอยู่นะครับ ไม่มีผุ ยางก็ลึกนะครับ โอเคนะครับ ก็ดูภาพไปเลยนะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆก็โทรไปตามเบอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะให้รายละเอียดไว้ใต้คลิปลองอ่านดูได้เลยนะครับ เครื่องไม่เคยแกะน็อตไม่เคยถอดเลยนะครับ ลองชมดูก่อนได้เลยนะครับ สีแต้มทุกจุดยังอยู่นี่นะครับ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ถ้าใครหาไว้ใช้งาน ขอบคุณครับ